รูปแรก ท่านที่สองเรียนเชิญเจ้าภาพสุธีเชิดฉัน น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิพงษ์เมธีด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอศรีสวัสดิ์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชัยชุมพลชนะสงครามคุณสุธีเชิดชันหักมาแล้วอยู่ด้านนี้รออยู่ เชิญเจ้าภาพสุธีเชิดชัน ช่วงนี้ขออนุญาตช้านิดหนึ่งเพื่อให้สมเจตนากับรายนามเจ้าภาพที่จองถวายจตุปัจจัยไว้เนาะ ขอเรียนเชิญคุณวิวิทย์พรทิพย์พานิชน้อมถวายชุดไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีปริยัติวิบูลย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองกาญจนบุรีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชัยชุมพลชนะสงครามท่านที่ได้ยินรายนามเรียนเชิญคุณวิวิทย์พรทิพย์พานิชด้วยความเคารพครับ ขออนุญาตตรงนี้ให้ช้านิดหนึ่งเพื่อให้สม กับเจตนาที่รอคอย100 ปี สมโภชเจดีย์วัดวรจันทร์ 2468 มาถึง 2000 ท่านที่ได้รับบัญชาได้รับการเติมต่อมาแทนท่านเจ้าภาพเรียนเชิญด้วยความเคารพครับท่านที่ได้รับ ถวายแด่พระเดชคุณท่านเจ้าคุณพระเมธีปริยัติวิบูลย์เรียนเชิญคุณสุรพีพัฒน์เชิดฉัน เรียนเชิญคุณสุรพีพัฒน์เชิดฉัน ปกรูปแรกนี้ผมขออนุญาตโดยลำดับเพื่อกำชับกับ สมปรารถนาเจ้าภาพหากผู้ใดมาแทนคุณสุรพีพัฒน์เชิดชัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
น้อมถวายแด่ท่านเจ้าคณะอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ราชทินานามของท่านที่พระครูศรีปริยัติยานุศาสตร์ และเรียนเชิญคุณชุลีกรจิ๋วขออภัยเรียนเชิญคุณชุติมาสุนทรวงศกรหรือผู้แทนของท่านเรียนเชิญคุณชุติมาด้วยความเคารพครับ เรียนเชิญคุณ สมบัติคุณสมหมายขอสกุล เรียนเชิญคุณสมบัติคุณสมหมายถวายแด่หลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาภรณ์เจ้าคณะอำเภอไทรโยครองเจ้าวาดวัดน้ำตกกาญจนบุรีเจ้าพนักงานขับรถ ทุกวันที่ได้ยินรายนามเนาะ วันนี้เรียนเชิญคณะเจ้าภาพ 24 คณะถวายจตุปัจจัยแด่พระสังฆาธิการเมตตาเจริญพระพุทธมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรเรียนเชิญเจ้าภาพชาตรีกองการเอี่ยมอัมพรวงศ์อัมพรพงศ์รูปแรกเรียนเชิญคุณเสริมศรีก้อนชัยภูมิถวายแด่ประเรียนธรรม9ประโยคนามของท่านพระมหากิติกิติโกคุณประเทืองแก้วสุวรรณ คุณสาลีพลูบัวคุณประวิทย์ สาร ยาชีวินปรัตไทยรัตน์ดอกพุธ ขอเรียนเชิญเจ้าของกิจการร้านรัตนไพศาลโดยเจ๊ต้อยเรียนเชิญเจ๊น้ำตาลรัตนไพศาลเช่นเดียวกันเรียนเชิญเจ้าภาพจิรพัฒน์อินสุขเรียนเชิญคุณทัศนีวิบูลผลเรียนเชิญคุณอภิมุขแตงโต เรียนเชิญเจ้าภาพเฉลิมคุณพันนีแก้วปานเรียนเชิญเจ้าภาพสมพรเผ่าพงจันทร์เจ้าภาพกัลยากาลสินธุ์พ่อบุตรธิดาคุณสมบัติคุณชลดาแย้มสังคุณกาญจนาศรีเงินพันธ์คุณนิคมม้วนพันธ์และเรียนเชิญเจ้าภาพนิคมม้วนพันธ์ในหน้าสุดท้ายขอเรียนเชิญครอบครัวร้อยตำรวจโทอธิพัฒน์ตุ่มสายตุ่มกายเรียนเชิญคุณจีม่วงงามคุณพัทรพรคุณศรีนวลแตงโตคุณวันเพ็ญคุณจำนงแตงโตเจ้าภาพสุชิรามาเดกุลและเจ้าภาพทวัฒน์นพวรรณศรีสุวรรณ บัดนี้คณะเจ้าภาพให้ครบเบื้องหน้าพระคุณเจ้า24รูป ในขั้นตอนทักษิณานุประทานเกตพระสังฆาธิการผู้มาร่วมจะเมตตาขึ้นครั้งละ24รูปดังนั้นณจุดนี้ขอถวาย3วาระ วาระแห่งรายนามท่านผู้มีเกียรติเป็นเจ้าภาพถวายชุดไทยธรรมพระนั่งปรกอธิษฐานจิตภาวนา วันนี้ขอท่านที่ รับเป็นเจ้าภาพแรกเรียนเชิญคุณจันตราเสร็จกิจน้อมถวายชุดไทยธรรมแด่หลวงปู่สมบูรณ์วัดลำพันบอง อายุ100 ปีขอเจ้าหน้าที่วัดวรจันทร์ ให้ วาระกำกับที่นั่งพระเอกติดนั่งปรกกับเจ้าภาพด้วยมีคุณณัฐพลคุมุตช่วยแนะนำด้วยมหาวิวเนาะแนะนำที่นั่งพระเถระกับเจ้าภาพจันตราเศรษฐกิจถวายแด่หลวงปู่สมบูรณ์วัดลำพันบองคณะที่สองเจ้าของโรงสียกเสงคุณรัชนีวันโกมุ้ยพรคณาปราชถวายแด่หลวงปู่ทูบวัดละน้ำขาวปีนี้ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ที่พระครูมงคลภาวนาจารย์ขอเรียนเชิญคุณสุพีลิ้มแก้วสุวรรณถวายแด่ท่านพระอาจารย์ดิเรกอนุตตโร พระครูธรรมธรแห่งวัดหนองทรายท่านนั่งอยู่ด้านนี้ นั่งอยู่ด้านนี้เนาะเจ้าหน้าที่ ลูกศิษย์ของท่านช่วยโปรดไปแนะนำเจ้าภาพด้วยการนั่งไม่ได้ตรงกับลำดับที่ ท่านที่จะแกะสายฉีดพระยังไม่ยะถาพิธียังไม่จบเหมือนท่านได้เชือกปอแก้วไปนะเวลาพระท่านแนะนำว่ายังไม่เสร็จพิธี รอยะถาก่อนเด้อยังไม่ได้กรวดน้ำอุทิศถวายดวงวิญญาณหลวงปู่พริ้งยังไม่ได้ให้พรเลยเอาเชือกไปทำไมพระท่านว่า อาจารย์ดิเรกนั่งนี่ขอเรียนเชิญเจ้าภาพสุพีแก้วลิ้มแก้วสุวรรณมาด้านนี้เลยเนาะ ชี้มาเลยอาจารย์ดิเรกนั่งอยู่ตรงนี้เนาะลูกศิษย์อาจารย์ดิเรกยกมือให้ด้วยโยมเขา จะมาถวายโอ้เขามีคูปองมีบอกบัตรด้วยเนาะ เรียนเชิญเจ้าภาพนายแพทย์พิพัฒน์ท่านแพทย์หญิงจันเพ็ญวัชรพงษ์ไพบูลย์ เรียนเชิญเจ้าภาพท่านนายแพทย์พิพัฒน์แพทย์หญิง จันเพ็ญวัชรพงษ์ไพบูลย์ครูบาวชิรินทร์เรียกว่าเงินเรียกทรัพย์ท่านที่เป็นลูกศิษย์ครูบาวชิรินทร์ยกมือให้ด้วยเจ้าภาพจะไปประเคนแล้วดูเสื้อเหลืองยกมือแล้วขอเชิญคณะครอบครัววัชรพงษ์ไพบูลย์ดูที่เสื้อเหลืองนั่นแหละที่นั่งของท่านครูบาวชิรินทร์เรียกว่ามนเรียกทรัพย์คุณจารีคุณเจษฎาสมใจเพ็ง ขอเจ้าภาพจารีเจษฎาถวายหลวงปู่บุญคำบุญอยู่ประทับโพนั่งติดกันกับหลวงปู่สมบูรณ์วัดลำพันงองนะจ๊ะพระครูสุวรรณธรรมาภิรักษ์วัดเขา วัดชัยเพลีอุทองขอเรียนเชิญเจ้าภาพจารีเจษฎาสมใจเพ่งให้สมปรารถนาถวายชุดไทยธรรมเรียนเชิญคุณเฮียงนวลใหญ่สีทองถวายแด่หลวงปู่ดุสิตสุจินโนวัดพระรอยหลวงปู่ดุสิตท่านมีจีวรสีกะมีเจ้าหน้าที่แนะนำเนาะ ขอเรียนเชิญเจ้าภาพให้สมเจตนาช้านิดช้าหน่อยขออภัยปรารถนาให้เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ คุณชวีคุณวิภารัตน์ดีบัวถวายแด่เกจิหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตพระนครศรีอยุธยาลูกศิษย์ยกมือด้วยลูกศิษย์หลวงพี่เลี้ยงยกมือแล้วว่าอยู่ด้านนี้องค์ดังองค์ขลังจากพระนครศรีอยุธยาคุณหยวนคุณอุบลจำปาเงินเจ้าอาวาสวัดพลอยอยู่นี่มิสเตอร์อาศักดิ์ของท่านพระครูศรีรัตนาภิวัฒน์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีเรียนเชิญเจ้าภาพหยวนอุบลจำปาเงิน อยู่ตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เลย ขอโอกาสช้านิดช้าหน่อย คุณกุสุมากาลสินธุ์ คุณกุสุมาขออนุญาตพร้อมคุณทศพรคุณเกศรรุ่งเรืองได้บุญเนาะมาถวายเจ้าวาดวัดผาม่วง คุณสุมาเดี๋ยว เชิญอีกคณะหนึ่งรุ่งเรืองด้วยบุญถวายด้านนี้เลยเจ้าของท้าวเวสสุวรรณโนองค์แรกของสุพรรณบุรีต้องที่วัดผาม่วง จัดพิธีสมโภช4 ปีที่ผ่านมาลูกศิษย์ถูก12 ล้านบาทสาธุสาธุสาธุ คุณน้ำอ้อยคุณวิเชียรกาลสินธุ์พระครูสมุทรสมเกียรติสุรญาโนวัดศพสวรรค์ลูกศิษย์ยกมือเนาะวัดศพสวรรค์ ด้านนี้ของแท้วัดตาคู่สมเกียรติสมศักดิ์ศรี นั่งปลกที่วัดวรจันทร์ขอ เจ้าภาพน้ำอ้อยวิเชียรกาลสินธุ์นี่เลยพิธีกรยกมืออยู่ด้านนี้ น้ำอ้อยเจ้าขาหวานหวานด้านนี้จ้ะ จากพระนครศรีอยุธยาเชิญด้านนี้จ้ะ คุณอำนวยคุณน้ำทิพย์จำปาเงินหลวงพี่น้องพระครูสังฆรักษ์นฤพล เมื่อกี้อยู่นั่งตรงนี้แหละหลวงพี่น้องมีปักคำ108เชิญเจ้าพระจังหวัดละคุณอำนวยคุณน้ำทิพย์จำปาเงินนั่นนี่เลยพิธีกรยกมือให้แล้ว จำปาเงินมาหาหลวงพี่น้องพระครูสังฆรักษ์นฤพล กิตปาลีวัดลานคา จะจัด ให้สมเจตนาคุณอาจิตคุณวันวิมลคุณวิโรจน์ เชิญเจ้าภาพอาจิตวันวิมลคุณวิโรจน์ พระครูสมุอาทิตย์อภัสโลวัดอมฤตสิทธารามพักให้ อาจิตอยู่นี่พักให้อยู่ด้านนี้จ้ะพระครูวัดพักให้นี่เลยอาทิตย์เจตนาจ้า มาด้านนี้เลยมาด้านนี้เลยชั้นนี้ชั้นหน่อยขออภัย คุณกฐินทิพย์โอสถพร้อมคุณธีรนุชพวงมะลิ กับท่านพระมหาอำนาจเสาธงทอง กับท่านอาจารย์พระมหาอำนาจเสาธงทองจ้า คุณกฐินทิพย์โอสถคุณนีรนุชพวงมะลิ เจ้าภาพถวายปัจจัยในองค์น้ำปลกเจ้าอาวาสยกอยู่นี่มานี่เนาะ ถวายแล้วเนาะ
ต่อเลยครับถวายแล้วเรียบร้อยครับ
คุณปริศนาเอมสมบูรณ์ ปริศนาเอมสมบูรณ์มาด้านนี้เลยถวายเจ้าอาวาสแล้วและจบลงที่คุณธัญรัตน์ทองกัด พระธิการธีรวัฒน์อริยเมธีหนองราชวัฒน์หนองยะสายเมื่อครบถ้วนทุกประการวันนี้ทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำ เชิญคุณชุลีพรจิ๋วเจริญ คุณชุลีพรมาด้านนี้คุณกวินโพนาเงินมาถวายกลับกาญจนบุรี โดยได้รับความเมตตาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณประเทศปริยติโสพล รับประเคนในนามเชิญจ้ะคณะเจ้าภาพไปด้านโน้นเลยกับสองลูกจะได้นำทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำวันที่รอคอยวันที่ท่านจะเบิกวัตถุมงคลวันที่ท่านจะได้รับสายสิญจน์มงคลชัยกราบรับความเมตตาพระคุณเจ้าอนุโมทนาคาถาทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำเจ้าค่ะ
ยะถาวาริวาปุราปนิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปัณณรโสยถามณิ โชติรโสยถา วิวัจจันตุสั พะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะ ปิฏกาตยานุภาเวนะ จินสาวกานุภาเวนะ สัพเพ เต โรคา สัพเพ เต ภยา สัพเพ เต อันตรายา สัพเพ เต อุปัทวา สัพเพ เต ทุนนิมิตตา สัพเพ เต อวมังคลาวินาศสันตุ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยาเว โสกาสันตุจุปัทวาอเน Antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno